Đấy, mâm một mày mà chén chén. À. stamp mà triangle uh, stem triangle, circle à, uh, stamp circle, green circle. Oh. Stem star đi, star where ray right star, star shape. Okay. Ui, ui. Ui. t i f ิฟสวยไหมสวยไหมลูกหยูยสตาร์ยูเมกสตอาาร์อะไหม่มอเอ w h หม e มอมอเวล s h ฮ a ร์เชฟเอา h าร์อะมันมีว heart heart? <อ>ั e ฮาร์ดเชฟฮ e ร์ t ไออ้วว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 ย บี้ฟูลไหมอ๋ออ่ะมันมีวันวันวันจูยูเฮลป์อ่าสเตมสตาร์เชฟอ่ะมันมีวันสตเชฟโอเคอ่ะสเมเลยอึ๊ว้าวบิวตี้ฟูลเออมันมีวันอ่าเซอร์เคิลเซอร์เคิลเซอร์เคิลมันมีวันเซอร์เคิลเซอร์เคิลเชฟอ่ะเซอร์เคิลเชฟ อ๋อว้าว you can make a circle and m o m m y w a n t a hot chip hot chip Show m o m m y where eat h a t c h e p hot chip m o m m y want hot chip hot chip hot hot chip oh step it for me wow อุ๊ยโอ้โห beautiful เลยไปดูสิดูสิ hot chip นี่ เมก้าฮาร์ดเชฟเลยว้ายไม่เออ่มามีวันนะลอมบอยอะลูกมามีวันเชินคัลเลอร์เหรอเชินโดคัลเลอร์เชินคัลเลอร์โดเนนเฉินะเนโอเค